ตีนลังไหม วิธีการใช้เราแช่น้ำก่อนนะครับแช่น้ำให้นิ่มประมาณ20นาทีแช่น้ำให้นิ่มบีบน้ำออกให้แห้งนะครับแล้วนำมาชั่งให้ได้200กรัม นะครับวัตถุดิบตัวต่อไปคือ เต้าหู้นะครับใช้เป็นเต้าหู้แข็ง1แผ่นน้ำหนัก250กรัม นะครับต่อไปเป็น เห็ดออรินจินะครับเป็นเห็ดออรินจิสดแบบนี้นะครับ อัตราส่วน200กรัมนะครับแล้วก็เป็น ผงปรุงรสนะครับตรงนี้เป็นผงปรุงรส40กรัมแล้วก็น้ำมันใช้น้ำมันถั่วเหลืองทั่วไปนะครับ30กรัม ส่วนตัวนี้เป็น ผงพะโล้นะครับใช้ผงพะโล้10กรัม ส่วนแป้งก็จะมี3ส่วนนะครับแป้งตัวหลักใหญ่ๆเลยก็จะเป็นแป้งหมี่กึ่งนะครับใช้แป้งหมี่กึ่ง100กรัม นี่เป็นแป้งถั่วเหลืองนะครับแป้งถั่วเหลืองใช้50กรัม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแป้งข้าวเจ้าใช้50กรัมนะครับ นี่เป็น ผงหมูแดงนะครับผงหมูแดงใช้อัตราส่วน30กรัม และ น้ำตาลทรายแดงนะครับน้ำตาลทรายแดง ใช้อัตราส่วน30กรัมนะครับแล้วก็จะมีส่วนของการแต่งสีนิดหน่อยนะครับสีก็จะใช้เป็นสีผสมอาหารแบบนี้สีแดงแบบนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนการเริ่มแรกนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงก่อน นะครับอันดับแรกเลยเราใช้ ตัวเต้าหู้นะครับ เต้าหู้และเห็ดปั่นรวมกันก่อนตัวนี้จะเป็นการปั่นหยาบนะครับตัวนี้จะเป็นการ ปั่นหยาบเบื้องต้นนะครับแล้วก็ เป็นการ ถ้าเราเคย เห็นกุนเชียงเจนะครับมันจะมีเรื่องของส่วนของที่เป็นมันๆนะครับติดอยู่นะครับก็เกิดจากนะครับเราจะใช้ตัวนี้มาแทนตัวเป็นมันหมูแล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือเต้าหู้250กรัมและนะครับเห็ดออรินจิ200กรัมปั่นรวมกันแล้วก็ใส่พักไว้ใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องปั่นละเอียดมากเราปั่นหยาบๆนะครับให้มันมีความเป็นเส้นๆนะครับความเป็นชิ้นๆเล็กๆของตัวที่จะมาแทนเป็นมันหมูนั่นเองนะ ต่อไปใช้โปรตีนนะครับตามอัตราส่วนที่ได้บอกไปทั้งหมดเลยนะครับก็คือ โปรตีนรังไหมใช้น้ำให้นิ่มนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการ ปรุงรสนะครับแล้วก็แต่งกลิ่นต่างๆนะ มีปรุงรสมีน้ำมันมีผงพะโล้นะตอนนี้เราใส่ไปได้ทั้งหมดเลยนะ ก็คือส่วนที่เป็นผงปรุงรสแล้วก็ผงหมูแดงต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยเราปั่นก่อนเราเหลือแป้งไว้ส่วนสุดท้ายมันจะมีแป้งอีก3ตัวที่เราจะต้องใส่ทีหลังนะครับเสร็จแล้วเราก็นำส่วนที่เราใส่เข้าไปปั่นครั้งหนึ่ง นะ ปั่นพอนะครับ ใกล้จะละเอียดดีแล้วนะครับทีนี้เนี่ยจะมีการของเรื่องของการแต่งสีนิดนึงเพื่อให้สีออกมามันสดดูน่าทานนะครับก็จะใส่สี นิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป เสร็จแล้วนะครับในระหว่างขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการใส่แป้งต่างๆเข้าไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งถั่วเหลือง50กรัมนะครับแป้งข้าวเจ้า50กรัมและแป้งหมี่กึ่งอีก100กรัมนั่นเอง นะครับในระหว่างที่เราปั่นครั้งที่3นะครับในระหว่างที่เราปั่นครั้งที่3เราทยอยใส่ สีเข้าไปนะครับเพื่อที่จะแต่งสีให้มันมีลักษณะเป็นออกสีแดง ทยอยใส่เข้าไปแล้วก็ทยอยใส่เข้าไปแล้วก็ดูว่าลักษณะของสีนั้นเป็นสีที่เรานะครับกำหนดไว้หรือเปล่าอยากจะได้เข้มมากน้อยนี้ปรับได้เลยนะครับ ทยอยใส่เข้าไป โอเค ปั่นให้ละเอียดนะครับครั้งสุดท้ายนี่เป็นการปั่นให้ละเอียดเลย โอเคครับละเอียดละเรามาดูนะครับนี่คือตัวเนื้อกุนเชียงเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเรานำตัวกุนเชียงที่เราปั่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาผสมกับตัวที่เราปั่นหยาบไว้ครั้งแรกนะครับใส่เข้าไปแล้วค่อยๆ ครับแล้วค่อยๆผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับช่วงเวลานี้จะเป็นการนวดแล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนต่างๆเข้ากันนะครับแล้วก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน เกาะตัวกันแล้วก็